กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ในเกม The King of Fighter All Star นะครับ เออซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากหายตาหายหน้าหายตาไปนานมากนะครับโหนานมากจริงๆนะครับ ก็ประมาณสักสามเดือนได้นะสามเดือนสี่เดือนนะครับ ก็จริงๆผมก็เอาจริงผมก็ได้เลิกเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ แต่ก็ได้กลับมาเล่นตอนช่วง Tekken เข้ามาใหม่ๆนะครับ แต่ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเยอะเท่าเมื่อก่อนนะครับ ไม่ค่อยบ้าคลั่งเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ที่อัดคลิปเอาอัดคลิปเอาแล้วก็ลงลงแล้วก็ live stream เลยประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะครับ ก็อาจจะแบบทำคลิปรีวิว patch ใหม่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็แนะนำอะไรต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่ได้แบบทำคลิปแบบหนักๆแล้วนะครับ มา คือจุดประสงค์ในคลิปนี้ก็คือการรีวิวเคียวนะครับไอเคียวตาแดงนะครับ หรือว่าชื่อของมันคือซุคุซานางินะครับ ชื่อชื่อคุซานางินะครับ แต่ไม่มีคำว่าเคียวนะครับ ก็คือเป็นตัวละคร เอส เอส นะครับผมที่โมเดลเนี่ยมันมาก่อนการอยู่แล้วนะครับ เนี่ยเก้าสิบแล้วนะครับ แต่ตอนเนี้ยคือ Active Skill อะไรพวกเนี้ยผมคิดว่ามันก็โอเคอยู่นะ อ่าก็ อี เอ็กซ์ สามารถทำดาวแดงได้นะครับ ซึ่งตัวละครทุกตัวใน เค เอฟ ที่เข้ามาใหม่ มันจะทำดาวแดงได้แล้ว เพราะฉะนั้น คุณต้องเอาเคียวมาทำเป็น อี เอ็กซ์ นะครับ ไอเคียวเมมสามอันเอามาทำเป็น อี เอ็กซ์ คุ้มกว่านะครับ แล้วก็ไปใส่ให้เคียวนะครับ เพราะว่าคือดาวแดง เอ้ย คือทำกรอบแดงอ่ะ ไอ อี เอ็กซ์ อ่ะ คือมันทำยากกว่านะครับ แล้วก็ช่วงเนี้ยคือเมม เอส เอส มันก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นแล้วนะครับ มันมีแจกตามรายสัปดาห์ด้วยซ้ำนะครับ แบบด่าน demon หรือไม่ก็ตีกิลหรือไม่ก็กิจกรรมที่มันแจกเอ่อเมม เอส เอส บี เอส อะไรพวกนี้นะครับ มันก็เลยทำให้แบบค่อนข้างจะดีนะครับ เอาจริงๆก็ดีนะ ทำให้ตัวละครมันค่อนข้างจะดีแบบเก่งมากขึ้นสายฟรีอยู่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ผมมองว่า meta เนี้ยมันเป็น meta ที่แบบ คุณจะเปิดทุกตู้ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นสายฟรีนะ ถ้าเป็นแบบคนที่แม่งสะสมเพชรไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็เปิดแม่งทุกตู้อย่างเงี้ย มันไม่สุดสักตัวนะครับ คุณต้องชอบตัวไหนสุ่มตัวนั้นนะครับ เอาง่ายๆ สมมุติว่า เอ่อ ต่อจากตู้ไอเคียวตาแดงเนี่ย อาจจะเป็น เอ่อ อาจจะเป็นคริสลิสอ่ะคริสลิสอ่ะสมมุตินะอาจจะเป็นคริสลิสเก้าเก้าที่มันแบบทำเป็นกรอบแดงเงี้ย แล้วเอามาสุ่มนะครับถ้าเกิดคุณไม่ชอบก็ข้ามนะครับถ้าเกิดคุณชอบคุณก็ซื้อคุณก็กดคุณก็เติมนะครับแค่นั้น นะครับผมแต่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ชอบมันจริงๆ คุณก็ข้ามนะครับแล้วก็ไปเปิดตู้ใหม่ดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณข้ามตู้ตู้ไปมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่าตัว อี เอ็กซ์ มันก็เก่งกันทั้งทั้งหมดนะครับมันก็ไม่มีใครเหนือใครอยู่แล้วนะครับ คุณปั้นสุดคุณก็เก่งแบบเก่งแบบแบบเก่งแบบโอ้โห overpower จัดนะครับ มันก็เลยทำให้แบบว่า เอ่อ เค เอฟ ตอนเนี้ยคือมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่จะเปิดทุกตู้นะครับเพราะตัวละครทุกตัวเมื่อก่อนนะครับ มันเก่งเสมอนะครับก็คือเก่งขึ้นไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ไม่นะครับตอนนี้ก็แบบมันก็เก่งแต่มันเก่งเวอร์จนแบบมันโกงแบบ beyond แบบจนโกงแบบทุกตัวเก่งหมดนะครับพวกตัว อี เอ็กซ์ นะครับที่มันเป็น อี เอ็กซ์ ธรรมชาตินะที่ อี เอ็กซ์ จากเปิดกาชานะครับไม่ใช่ตัวละครที่ เอ่อ อี เอ็กซ์ จากการที่เป็นตัวละคร เอส เอส มาก่อนหรือเป็นตัวละครเฟสมาก่อนนะครับประมาณนี้นะครับผม อ่ะ ไม่ต้องพูดเยอะแล้วนะครับเรามารีวิวเคียวกันเลยรีเคียวเคียวอยู่ไหน ถ้าเกิดว่าผมลิ้นพันขออภัยด้วยนะนะเพราะว่าไม่ได้อัดคลิปนานเหมือนกันนะครับ อ่าเคียวนะครับผมได้มา มันก็ไม่ได้ ไอ ดี ผมหรอกมันเป็น ไอ ดี ของน้องนะครับ นะ อ่ะเรามาดู skill หนึ่งกันนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมว่าผมเข้าสมุดดีกว่าเพราะว่ามันจะได้เห็นศักยภาพของเคียวมากขึ้นนะเวลาแบบ เวลามัน แบบปั้นสุดนะครับเพราะว่าถ้าไปดูในเนี่ยมันแบบว่ามันไม่ค่อยมันไม่ค่อยสุดแล้วมันแบบมันเห็นภาพไม่ชัดนะครับ อ่ะ เรามาดูเคียวแบบห้าดาวกันบ้างดีกว่านะแบบ ห้าดาวนะ คือถ้าเกิดว่าคุณ อี เอ็กซ์ นะครับเป็นดาวแดงนะครับ เอ่อพื้นฐานนะครับในการบวกลบคูณหารของ Active ของ skill ต่างๆมันจะเพิ่มมากขึ้นเห็นไหมเปอร์เซ็นต์เห็นไหม อาจจะบวกดีขึ้นนะครับ ถ้าเกิดคุณเอาออกนะครับมันก็จะเป็นตัวละครปกติทั่วไปที่มันแบบแค่บวกแค่นี้นะครับ นะผมก็เลยถึงได้บอกไงว่าให้คุณทำดาวแดงไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยคุณเดี๋ยวค่อยมาปั้นให้มันเป็นห้าดาวที่หลังนะเพราะว่าเมม เอส เอส มันหาง่ายนะครับเดี๋ยวนี้มันก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่มันจะหายาก นะครับ มาเรามาดู skill กันดีกว่านะครับ skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งของเคียวเนี่ยมันจะเป็นการแบบ เตะเตะแล้วก็เตะลงอ่ะ ให้เห็นภาพก็คือมันจะเหมือน skill ของ เอ่อเคียวล่างเก้าห้า เก้าหก ประมาณนี้นะครับ ที่มันเตะสองครั้งสองครั้งนะครับ แล้วก็ เตะลงทีหนึ่งนะครับนะจะสร้างความเสียหายนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับ แล้วก็มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ reset นะครับผมพลังโจมตีของมิตรภาพ เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นาน สิบ วิก็คือเพิ่มให้กับทุกตัวนะครับ เพิ่มให้กับพวกเพื่อนร่วมทีมนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซ้ำได้ สาม ครั้ง นะครับผม ก็คือคุณใส่ skill นี้ปุ๊บ สาม ครั้งก็เพิ่มไป หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เอ้ยดีเหมือนกันนะเนี่ย โอเคนะ skill สองนะครับ skill สองนะครับนะ จะค่า สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เป็น buff นะครับ เป็นรูปมือนะครับ ที่มันจะเป็นรูปมือแบบ แบบทะลวงอ่ะ เออ <laughs> อธิบายยังไงดีอ่ะ มันจะเป็น buff นะครับ ให้ skill แรงขึ้นนะครับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์นานหกวิ เมื่อเข้าเป้าจะสร้างความเสียหายเผาไหม้รุนแรงนะครับ สิบสอง วิ นะครับ เผาไหม้นี้ก็จะ เอ่อ สร้างความเสียหายเผาไหม้หกสิบนะครับ อัตราคีลดลง แปดสิบ พลังป้องกันลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skill สามสร้างความเสียหาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับ ขณะใช้งานนะครับ สามารถกดสวนได้ขณะที่ ยืนอยู่หรือกลางอากาศได้นะครับ โอ้ ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ได้ hyper สาม วินาทีนะครับ เมื่อเข้าเป้านะครับ จะเผาไหม้รุนแรงเหมือนเดิมนะครับ อัตราคีลดลง แปดสิบ พลังป้องกันลดลง สามสิบ นะครับ เผาไหม้ หกสิบ เมื่อ พี วี พี นะครับ สามารถสกัดนะครับ hyper armor หรือ super armor ได้นะครับ มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ skill นะครับ skill เอ่อ ไม้ตายนะครับ ไม้ตายแบบสาม gauge ปกตินะครับ ก็คือเมื่อเข้าเป้านะครับ จะติดเผาไหม้นะครับ สิบ วิแค่นี้นะครับ แล้วก็ความสามารถเผาไหม้ก็เหมือนเดิมนะครับ ลดก่อ สามสิบ อัตราคิลดลง สาม แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เผาไหม้ หกสิบ นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปก็เป็น striker นะครับ สนับสนุนนะครับ จะสร้างความเสียหายเผาไหม้รุนแรง สิบ วินาทีนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ แค่เผาไหม้เฉยๆนะ ความสามารถก็ตามข้างต้นเลยนะครับ ต่อไป Effect Call นะครับ Effect Call นะครับ เมื่อเข้าเป้านะครับ รวมถึงตั้งการ์ดจะสร้างความเสียหายเผาไหม้อีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ของพลังโจมตีแก่เป้าหมาย นะครับ ถ้านึกภาพไม่ออก เคียวเป็นตัวละคร DoT นะครับ เป็น DoT อะแบบขโมย ขโมยไฟเพื่อมันเป็นการระเบิด DoT อะประมาณนี้นะครับ เพื่อเมื่อเราโจมตีมันจะระเบิด DoT ทำให้ skill แรงขึ้น นะครับ ประมาณนี้ นะครับผมให้นึกถึงตัวละครเหมือนเทอร์รี่มูแมรี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใครที่นึกภาพไม่ออกนะมันจะขโมย DoT เหมือนกันนะครับ ห้าจุดห้า เท่า นะครับผมนะเป็นสไตล์ติด DoT นะครับ เป็นสไตล์ผมว่าไอ้สไตล์ติด dot เนี่ยมันเป็นเอ่อตัวละครที่มีทั่วไปในตัวละคร SS นะครับ ถ้าคุณไม่มีตัวละครความสามารถติด dot นะครับ จะทำให้ damage มันมันอ่อนมากๆ มันแบบน้อยแบบน้อยมากๆนะครับ ก็อย่างตัวละครอย่างตัวละครเทคเคนตัวละครเฟสอะผมจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรนะครับ แต่อันนั้นอะคือกายภาพล้วนๆนะครับ อย่างเห่าหวังแล้วก็น้องน้องเลื่อยนะครับ ที่มันแบบมีระเบิด dot อะไรอย่างเงี้ยมันยังพอมีความแรงอยู่บ้างนะครับนะประมาณนี้นะครับ ก็เมื่อติด critical นะครับ เป้าหมายจะอยู่ในสถานะเผาไหม้ เพิ่ม damage เผาไหม้ที่เหลือของเป้าหมาย ห้าจุดห้า เท่า แล้วก็สกัดเผาไหม้ออกเป็นเวลา หนึ่ง วินาทีนะครับ ต่อไปนะครับ Active Skill ที่ สอง นะครับ เมื่อเปลี่ยนตัวออกจะเพิ่ม Power Gauge ของ fighter ที่เปลี่ยนตัว ห้า ช่อง เฮ้ย ดีมากๆ สมมุติว่าเคียวเนี่ยมันโดนเปลี่ยนตัวออกนะครับ จะทำให้ Power Gauge ของคนที่ลงมาเนี่ย จะเพิ่มขึ้น ห้า ช่องนะครับ อ่า ห้า ช่องนี่คือเยอะไหม ก็คือเต็มอ่ะ อ่ะ cooldown สามสิบ วินาที แล้วจะเพิ่มประเมินความเสียหายที่ได้รับของของศัตรูทั้งหมดนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นาน สิบ วิ แล้วก็ skill Special Signature ก็การ์ดนะครับ ได้ power gauge อุ้ย ได้ power gauge เยอะนะ หนึ่งจุดสี่ ทุกๆ ศูนย์จุดสี่ นะครับ สะสมได้ ห้า ครั้ง รวมถึงตั้งการ์ดลด damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สาม วิ cooldown ยี่สิบ วิ ประมาณนี้นะสำหรับเคียวนะครับ แต่ถามว่าผมอ่ะ ค่อนข้างจะชอบอันนี้นะ ที่มันเปลี่ยนตัวแล้วได้ ulti เลย ห้า gauge นะครับ มันจะทำให้เราอ่ะไปใช้การ์ดเซตที่ไม่ต้องไม่ต้องเก็บ gauge ก็ได้นะครับ แบบเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ support เพื่อนมากกว่านะครับ เพราะว่าเคียวมันเป็นป้องกันนะครับ เป็นป้องกันสีเหลือง ผมมองว่าเอามา support ให้เพื่อนได้ดีเลยนะครับ ในเรื่องของ power gauge กับพลังโจมตี เพราะพลังโจมตีมันแชร์ให้เพื่อนได้นะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมซ้ำสูงสุด สาม ครั้ง คุณเอาเวกตีตีตีก็ครบแล้วนะครับ ไม่ต้องอะไรเยอะเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวละครเคียวมันเป็นตัวละครสาย support ในการตีบอสนะครับ เผาไหม้นะครับ เป็นสถานะที่มีเกลื่อนโอ้เกือบทุกตัวนะครับ เกือบทุกตัวที่มันมาเป็นตัวละครใหม่ๆอ่ะ อย่างเคโฟนอย่างโคเนนก็เป็นเผาไหม้นะครับ ติดติด เอ่อเผาเผาไหม้ปะเออ เผาไหม้ติดหินปะอ่า ถ้าผมจำไม่ผิดขออภัยนะครับ ถ้าผมแบบพูดผิดอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือการวิเคราะห์ของผมนะครับ ที่ผมไม่ได้เล่นเกมมานานมากแล้วนะครับ ผมว่าเคียวมันเป็น support อะยังไงยังไงก็ support อะคือมันมอบพลังโจมตีให้เพื่อนนะให้พันธมิตรตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันเยอะนะครับ ถ้าบวกกับทวีโคนกับ damage ที่เพื่อนน่ะได้รับจาก Active Skill ต่างๆ ของความสามารถของเพื่อนเองเนี่ย โอ้ เยอะเหมือนกันนะ หลักร้อยได้เลยนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะสำหรับตัวละคร เออ KUSANAGI นะครับผมนะประมาณนี้นะครับ Leader Skill ก็ดี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สีเหลืองนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ในเรื่องของ skill ต่างๆเนี่ยผมขอไม่ ไม่พารีวิวแล้วกันนะ เพราะว่าคือทุกคนอะรู้อยู่แล้วนะ เพราะว่ามันโผล่ใน ดีแมท อยู่แล้ว นะครับ หรือใครที่อยากจะดูก็เข้าไปดูในเกมเอาเองนะครับ อันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เอ่อ first impression ในการเจอตัวละครเคียวนะครับ ในแบบใน meta นี้ผมมองว่ามันก็ไม่ได้แบบล้าหลังอะไรมากนะครับ แต่ว่ามันต้องเล่นพึ่งเพื่อนนะครับ ในการตีบอสนั่นเองนะครับ ผมว่าค่อนข้างจะดีเลยนะครับ แล้วเป็นตัวละครฟรีด้วยนะครับ ใครที่ไม่เก็บนะครับ เสียดายมากนะ เป็นตัวละคร support ได้ฟรีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ รีบเก็บกันนะครับนะ แล้วก็แนะนำนะครับว่าเอาตัวละครที่มันเป็นเมมของเคียวเนี่ย เอาไปทำเป็น ตัวละคร อี เอ็กซ์ นะครับผม มันจะคุ้มกว่านะครับ เพราะว่ายังไงซะคุณได้เมม เอส เอส ประจำสัปดาห์อยู่แล้วในการเล่นด่าน demon หรือในการแบบทำอีเวนต์อะไรต่างๆ คุณเอามายัดให้เคียวก็ได้ หรือไม่ก็คุณอาจจะไม่ได้ทำดาวแดง อาจจะเป็น support ให้เพื่อนคุณก็ยัดแม่งสามดาวไปเลยนะครับ ก็แล้วแต่ทุกคนจะสะดวกนั่นเองนะครับนะ การใช้งานคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ จุดประสงค์ต่างกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวตัวละครของเคียวนะครับ มา เรามาดู skill ความเร็วกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าความเร็วเนี่ยมันมากขนาดไหนนะครับ คือทุกคนต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเคียวอ่ะมันคือตัวละครเก่านะครับ ที่ทำใหม่เหมือน คิซุรุนะครับ ที่เป็นโมเดลที่เก่านะครับ แต่เอามาทำใหม่ อย่างไอภาพ art มันเก่าแต่โมเดลมันใหม่ ประมาณเนี้ยคือมันมาย้อมแมวอ่ะ แต่ว่าเกมกาชาวัฏจักรวัฏจักรเกมกาชาก็อย่างเงี้ยครับ ย้อมแมวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ เวลาจะขายก็ขายกันอย่างนี้ส่วนใหญ่นะครับ นะ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะมาลอง test skill กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดู skill กันดีกว่า เดี๋ยวเข้าไปที่ battle นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ เอ่อศึกกระชับมิตรนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ เข้าไปที่เอ่อแชมเปี้ยนชิพนะครับ แล้วคุณก็เอาเคียวมานะครับ เคียวมันเปิดให้เล่นไหมอ่ะ เอ่อลองหาดูก่อนนะครับ น่าจะเปิดให้เล่นอยู่มั้ง นี่ไง อ่า คุณก็เล่นเคียวป้ายนะครับ อ่า เคียวนะครับ อ่า เพิ่ม power gauge กัน อ่า เอ้ย เฮ้ย การตีธรรมดาคือการปล่อยพลังนั่นเองนะ โอ้ย เท่เท่เท่ คือการโจมตีของเคียวนะครับ จะติดเผาไหม้นั่นเองนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ คือโมเดลอ่ะมันดูเก่าแล้วพวกท่าทางในการออก skill มันดูเก่าแต่ว่าผมว่าในเรื่องของ meta อะไรเงี้ยมันเร็วอย่างมันก็ยังเร็วอยู่นะ เนี่ยผมว่ายังเร็วอยู่ เอ้ยดีว่ะ <laughs> มันสแปมอย่างนี้น่าเกลียดอย่างเงี้ยนะเนี่ย นี่ นี่ โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับเคียวนะครับ นะ เอ้ยเป็นตัวละครที่โอเคเหมือนกันนะเนี่ย ทำไปเล่นไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเคียวนะครับก็ การกลับมาครั้งนี้ก็ ขอให้ท่านผู้ชมก็ กลับมาดูผมเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ให้พูดอย่างนี้ดีกว่านะครับก็ไม่อยากให้ช่องนี้ร้างไปนะครับก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ นะเดี๋ยวผมจะมาทำเกมอื่นด้วยนะครับถ้าจะดูก็ดูนะครับนะประมาณนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ